กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูด จิตใต้สำนึกจะตอบรับถ้อยคำหรือคำพูดของบุคคลและสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาเข้ามาเฉพาะตัว หากอยากทำความเข้าใจกฎการทำงานของจิตใต้สำนึก และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คนเรามักจะทำความปรารถนาให้เป็นจริง จิตใต้สำนึกของคนเราไม่อาจแบ่งแยกเรื่องดีหรือเรื่องร้าย จิตใต้สำนึกจะรับรู้ถ้อยคำคนนั้นคิดหรือพูด และทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้ วันนี้โค้ชต้อมจะยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของโค้ชต้อมเอง เมื่อก่อนมักจะคิดลบและใช้คำพูดลบๆกับตัวเอง มักจะพูดกับตัวเองว่า ฉันทำอะไรไม่สำเร็จเลย ผลที่ได้จากคำพูดกับตัวเองทำให้ชีวิตโค้ชต้อมทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จเลย เป็นการที่จิตใต้สำนึกทำงาน ส่งผลให้เป็นแบบนี้ จิตใต้สำนึกไม่สามารถทำความเข้าใจถึงขั้นที่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิด แต่จะทำเพียงดึงดูดสิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจเท่านั้น จึงทำให้โค้ชต้อมไม่ประสบผลสำเร็จ ในเวลาปกติ คนที่รู้สึกว่าไม่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มักจะเป็นคนที่คิดอยู่เสมอว่าตัวเองไม่มีเรื่องดี คิดแต่เรื่องลบๆเป็นประจำ ถ้าหากอยากได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ขั้นแรกต้องเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองในคำพูดเชิงบวก และพยายามนึกถึงสิ่งที่อยากได้ ทำให้เป็นรูปธรรม เท่าที่จะทำได้ โดยไม่มีความกลัว ความกังวล หรือความลังเลสงสัยว่าจะเป็นไปได้ ถ้าอยากได้รับสิ่งดีๆเข้ามา ให้ใช้คำพูดในเชิงบวกกับตัวเอง จิตใต้สำนึกจะสามารถรับรู้ถ้อยคำสิ่งที่พูดกับตัวเอง และสามารถดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้ ให้นึกถึงเฉพาะสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ วันนี้โค้ชต้อมก็ขอขอบพระคุณที่ฟังคลิปดีๆจากโค้ชต้อม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โค้ชต้อมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ